สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำผัดเผ็ดปลาดุกรสเด็ด สูตรนี้รสจัดจ้านเข้มข้นถึงเครื่องอร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคือไม่คาวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับและก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะตั้งกระทะจุดแก๊สขึ้นมานะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณค่ะ ตามด้วยพริกแดงแล้วก็กระเทียมตำนะคะ ก็จะมีพริกแกงเผ็ด หนึ่งช้อนแกง ความเผ็ดเพื่อนๆก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะผัดพริกแกงแล้วก็พริกแดงตำให้มีกลิ่นหอมค่ะ พอพริกของเราเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่ปลาดุกลงไป สำหรับปลาดุกนะคะ เราก็นำไปสับแล้วก็ล้างทำความสะอาดล้างด้วยเกลือแล้วก็มะนาวนะคะ เพื่อลดกลิ่นคาวค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปพอคลุกคลิกค่ะ ใส่พอคลุกคลิกนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ พอเราใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเปราะลงไปค่ะ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ คนเบาๆค่ะ จากนั้นเราก็จะรอให้มะเขือแล้วก็ปลาของเราสุกดีนะคะ สำหรับปลาแล้วก็มะเขือของเราก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ น้ำปลา น้ำมันหอยค่ะ ตัดรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กระชาย พริกไทยอ่อน ใบมะกรูดฉีก แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ ลงไป ทำการผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดเบาๆนะคะ ปลาของเราจะได้ไม่เละค่ะ จากนั้นเราก็ชิมรสชาติตามที่เราชอบได้เลยนะคะ พอรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ ใบกะเพราลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อย จากนั้นก็ปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ